บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
Hi students, welcome back to English for You by Yes iStyle and it's me again ครูพอม สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับครูพอมนะครับและ English for You by Yes iStyle นะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องภาษาอังกฤษแบบสั้นๆนะครับง่ายๆ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ใช้ได้บ่อยๆนะครับในงานพูดงานเขียนด้วยนะครับ วันนี้เรื่องของที่เราจะเรียนกันคือการใช้ be นะครับ be verb to be แล้วก็ supposed to นั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยแปลว่าอะไรครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูครับว่า be บวก supposed to เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มีความหมายว่าอะไรนะครับ be supposed to เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ modal verb นะครับ หรือก็คือ verb ช่วยนั่นเองนะครับ ซึ่ง be supposed to มีความหมายว่าควรจะหรือสมควรที่จะนะครับผม สมควรที่จะต้อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดว่าเราสมควรจะต้องไป เราควรจะต้องทำอย่างนี้ เราใช้ be supposed to ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ ข้อควรระวังคือ suppose นะครับ ที่ไม่มีตัว d นะครับ ถ้า be supposed to เนี่ยจะมีตัว d เห็นไหมฮะ ถ้า suppose ที่ไม่มีตัว d จะให้ความหมายคนละแบบกับ be supposed to นะครับ suppose ไม่มีตัว d จะแปลว่าสมมตินะครับ หรือว่าคาดเดานั่นเอง มาดูกันที่ singular นะครับ กับ plural ก็คือประธานนะครับ I'm supposed to go คือฉันควรจะต้องไปแล้วนั่นเอง You are supposed to go คุณควรต้องไปแล้ว He is supposed to go เขาควรต้องไปแล้ว She is supposed to go เธอควรต้องไปแล้ว แล้วก็ it's supposed to go มันควรจะต้องไปแล้วนะครับผม เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็น plural ก็ we are supposed to go you are supposed to go they are supposed to go ซึ่งอย่างที่ครูพอมบอกครับว่า be เนี่ย verb to be ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ให้เราใส่ว่า be ลงไปนะครับ คือเราต้องผัน verb to be ตัวนี้ไปตามประธานนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับ I เป็น am you เป็น are he เป็น is she เป็น is it เป็น is we เป็น are you เป็น are they เป็น are ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนย่อแบบนี้นะครับ เราสามารถเขียนเป็นเต็มๆก็ได้ครับ we are supposed to go อย่างนี้ก็ได้ครับ เราเขียนได้หมดนะครับผม โอเค ต่อมาครับ ใช้ supposed to เมื่อไหร่นะครับผม ก็คือ supposed to เนี่ยทำหน้าที่คล้ายกับ modal verb หรือว่า auxiliary verb ใช่ไหมครับ อย่างที่ครูพอมบอก หรือก็เรียกว่า helping verb ได้เช่นกัน คือมันใช้ไอ้หน้าที่ของ helping verb พวกนี้ครับ มันใช้โดยการเพิ่มความหมายช่วยเข้าไปกับกริยาหลักของประโยคนั่นเอง ซึ่งจะเป็นความหมายด้านความเป็นไปได้นะครับ ความสามารถ การอนุญาต หรือข้อบังคับนั่นเอง ซึ่ง supposed to เนี่ยสามารถให้ความหมายคล้ายกับคำว่า have to นะครับผม have to ที่แปลว่าต้องนะครับผม ได้เช่นกัน เช่น I have to be home by midnight or my coach will turn into a pumpkin นะครับผม ก็คือฉันเนี่ยจะต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืนนะครับผม หรือไม่งั้นเนี่ยโค้ชของฉันของฉันเนี่ยคงจะโกรธกลายเป็น pumpkin แน่เลย กลายเป็นฟักทองครับ คือโกรธมากอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งเห็นไหมครับ เราใช้ อันนี้เขาใช้ I have to ใช่ไหมครับ ต่อมาเราใช้เป็น I'm supposed to ได้เหมือนกันนะครับผม I'm supposed to be home by midnight or my coach will turn into a pumpkin คือเห็นไหมครับว่าความหมายเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับผม สามารถใช้ be บวก supposed to ได้นะครับ แทน have to ได้นั่นนะ ต่อมาครับ supposed to นะครับ สามารถใช้เพื่อบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยครับ It was supposed to rain today นะครับผม ก็คือฝนมันน่าจะตกเห็นไหมครับ มันบอกถึงความน่าจะเป็นความเป็นไปได้นะครับ ฝนน่าจะตกนะวันนี้ It was supposed to rain today นะครับผม อันต่อมา She is supposed to be the best poodle breeder in the town นะครับผม ก็คือเธอเนี่ยน่าจะเป็น best poodle breeder นะครับ ก็คือสุนัข poodle นะครับ เธอเนี่ยน่าจะเป็นแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ poodle ที่ดีที่สุดแล้วในในเมืองนี้นะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็บ่งบอกถึงความเป็นไปได้อีกเหมือนกันนะครับผม ต่อมาครับ การใช้ supposed to ต้องมี verb be อยู่ข้างหน้า และตามหลังด้วยคำกริยาอีกหนึ่งตัวเสมอนะครับผม He is เห็นไหมครับ อันนี้คือ verb be ใช่ไหมครับ ตามที่เขาบอกเลย He is supposed to แล้วก็ verb อีกหนึ่งตัวตามหลัง supposed to เห็นไหมครับ ก็ turn อันนี้คือ verb อีกหนึ่งตัว He is supposed to turn his homework on Friday morning นะครับผม turn in นะครับ turn in แปลว่าส่งนะครับ เหมือนคำว่า send นะครับ send หรือว่า นี่ครับ admit นะครับผม He is supposed to turn in his homework on Friday morning ก็คือเขาควรที่จะต้องส่งการบ้านของเขาวันเช้าเอ้ยตอนเช้าวันศุกร์นะครับผม อันต่อมา Were we supposed to be here so early นะครับผม were ใช่ไหมครับ were ก็คือ verb to be เพราะว่าเป็น we นะครับ ก็เลยใช้ were นะครับ แล้วเป็น past tense แล้วก็ supposed to ตามด้วย verb อีกหนึ่งตัวก็คือ verb to be นะครับผม ซึ่งอันเนี้ย verb be ตัวเนี้ยมันคือ verb ช่องหนึ่งนะครับ เช่นกันครับ turn ตัวนี้ก็คือ verb ช่องหนึ่ง เพราะฉะนั้น verb ที่อยู่หลัง to นะครับ to ใน supposed to ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น verb ช่องหนึ่งนะครับผม Were we supposed to be here so early เราควรที่จะต้องมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เวลาเช้าขนาดนี้เลยเหรอนะครับผม โอเค ครับ อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องสั้นๆนะจริงๆ สั้นมากนะครับก็คือเรื่องของการใช้ be บวก supposed to หรือว่า คำที่เราจะพูดว่าเราควรจะต้องไปทำอะไรนะครับผม ที่ครูพอมอยากจะเน้นก็คือห้ามลืมนะครับ ห้ามใช้สลับกันระหว่าง be บวก supposed to ใช้สลับกับ suppose ที่ไม่มีตัว d นะครับ เพราะความหมายเปลี่ยนคนละเรื่องเลยนะครับผม และอีกอย่างการใช้ be supposed to อย่าลืมผันกริยา be เนี่ยไปตามประธานที่ถูกต้อง และหลัง supposed to นะครับ หลัง to ต้องใช้เป็น verb infinitive หรือว่า verb หนึ่ง ไม่เติมอะไรเลยนะครับ ไม่ใช่ verb ing ไม่ใช่ verb ช่อง สาม นะครับ ต้องเป็น verb หนึ่ง เท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็คือเรื่องหลักๆ ที่ต้องใช้ให้ถูกต้องนะครับผม ต่อมามาดูที่แบบฝึกหัดครับ มาดูโจทย์วันนี้นะครับ ก็คือ complete each statement or question with be supposed to in the present and past tense นะครับ ก็คือให้เติมประโยคเหล่านี้นะครับให้ถูกต้องนะครับ โดยการใส่ be supposed to ลงไปทั้ง present และก็ past นะครับ ก็ดูประโยคด้วย ข้อแรกครับ hurry you จุดๆๆให้คำว่า be มา at work by nine ก็คือรีบเข้าคุณต้องไปอยู่ไปไปที่ทำงานถึงก่อนที่ทำงานก่อน เก้าโมงนะครับ เขาให้ you มาเราดูที่ประธานก่อนใช่ไหมครับ เราจะได้รู้ว่าต้องใส่เป็น verb อะไร เพราะว่าตาม be supposed to แล้ว verb be เนี่ยต้องผันใช่ไหมครับ และเขาให้ be ตัวนี้มาอีก be ตัวนี้ต้องอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า are supposed to be นะครับ เพราะว่า you ใส่ are ก็คือ verb to be ตัวแรกใช่ไหมครับ be บวก supposed to ใช่ไหมฮะ แล้วก็บวก verb อีกตัวหนึ่งคือ verb ช่องหนึ่งก็คือ be ที่เขาให้มานั่นเอง โอเค ข้อที่ สอง ครับ จุดจุดจุด these packages จุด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  to go to the post office อันนี้เป็นคำถามนะครับ ก็ดูที่ these packages ก่อนเลย ประธานเนี่ยเป็น plural นะครับ เพราะว่าเป็น packages ให้คำว่า go มานะฮะ อันนี้คือคำบอกใบ้นะครับ ต้องตอบอะไรนะ นี่ครับ ตอบว่า are these packages supposed to go นะครับผม เพราะว่า are ใช่ไหมฮะ ต้องเป็น be ก่อนถูกไหม เป็น be ก่อน เพราะว่าเป็นประโยคคำถามนะครับ ต้องเอา verb be เนี่ย หรือว่า verb ช่วยเนี่ย ขึ้นข้างหน้าก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อย be these packages แล้วก็ตามด้วย supposed to แล้วก็ go ที่เป็น verb ช่องหนึ่ง ก็ยังคงโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาข้อที่ สาม she จุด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  meet me here at twelve thirty where is she เธอควรจะมาเจอฉันที่นี่ตอนเที่ยงครึ่งนะ แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย อะไรนะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ she ใช่ไหมครับ she เป็นประธาน ก็ต้องหา be มา be ต้องสลับ ต้องผันให้ถูกต้อง ให้คำว่า meet มา meet ก็ต้องใส่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็น she was supposed to meet นะครับ ทำไมถึงเป็น was เพราะว่ามันเป็นการบอกนะครับ มันมีเวลามาบอกว่าเธอเนี่ยควรจะมาเจอกันตอนเที่ยงครึ่ง แต่ตอนเนี้ย where is she แสดงว่าเธอเนี่ยมันเลยเที่ยงครึ่งไปแล้ว แล้วเธอยังไม่มา เพราะฉะนั้นมันเป็นอดีตใช่ไหมครับ เราก็ต้องเป็น was นั่นเอง ต่อมาครับข้อที่ สี่ it เขาบอกว่า rain negative ก็คือเป็น not นะต้องใส่ not นั่นเอง last night นะครับผม เพราะฉะนั้นเป็น it หา be ผันเป็น it ต้องผันเป็นอะไรนะครับ แล้วใส่เป็น negative ด้วย ต้องตอบว่า it was not นะครับ it was ก็คือ be ใช่ไหมครับ not supposed to แล้วก็ให้ rain มาใส่ rain ไปนะครับ เป็น last night ก็เลยต้องเป็น was ถูกแล้วนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ negative หรือปฏิเสธนะครับ ก็คือใส่ not ก่อนหลัง be นะครับ หลัง be แล้วก็ใส่ไว้ข้างหน้า supposed to นะครับผม โอเค ข้อสุดท้ายครับ จุดจุดจุด you จุดจุดจุดให้ go negative มา to that meeting เป็นคำถามนะครับ อ่า ให้ you มานะครับ แล้วให้เป็น not นะครับ ข้อนี้ตอบว่า weren't you supposed to go to that meeting นะครับผม อันนี้ก็พูดถึง meeting ที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เลยถามว่าคุณไม่ต้อง คุณควรจะต้องไป meeting นั้นหรือเปล่านะครับผม ก็คือให้ not เป็น negative ก็ต้องเป็น were นะครับ were มาก่อนเลย ก็คือ be ของ you ถูกไหมฮะ ใส่ not ลงมา แล้วก็ใส่ supposed to แล้วก็ใส่ go นะครับผม โอเค โอเคครับ วันนี้นะครับ เรื่องของ be supposed to นะครับ เรื่องสั้นๆนะครับ แต่ใช้ได้บ่อยๆนะครับ ก็จบลงแล้วครับ อย่าลืมไปทบทวนและใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าสับสนเด็ดขาดที่ครูพรมอยากย้ำอีกที อย่าสับสนกับ suppose ที่เป็นไม่มีตัว d นะครับ ที่เป็น verb ทั่วไป คนละความหมายกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.